ครับวันนี้วันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปี 2565 หาเห็ดครับ นี่ เห็ดอะไรหนึ่งดอก เห็นไหมครับ เห็ดละโงกขาว ครับ ให้พ่อพี่ออฟเอาให้ สวยๆเลย เห็ดละโงกขาวพ่อพี่ออฟมาแล้ว เดี๋ยวพ่อพี่ออฟมาแล้วครับพ่อพี่ออฟเอาให้แล้วเห็ดละโงกขาวครับ นี่ ดอกเต็มมือเต็มไม้ดีจังเลยครับ นี่พระเอกช่องผมครับไข่หนึ่งไข่นี่ มีไข่หนึ่งไข่ ครับไข่หนึ่งไข่ โอ้ดอกกำลังไอ้นี่แล้วเนาะ ขอบคุณครับ นะครับพี่น้องเห็ดละโงกขาวอีก3ดอกครับ นี่กำลังเป็นไข่หนึ่งดอก อันนี้กำลัง ออกจากไข่2ดอกครับเดี๋ยวให้พ่อพี่อ๊อฟเอาให้ก่อน ครับ FC คนไหนอยากรู้อันตามมาเลยนะครับเขาไหนนะทักมาผมเด้อผมจะบอกได้ครับ นี่พ่อพี่อ๊อฟกำลังเอาให้ครับ โอ้3ไข่เลย สวยๆเลย นี่ครับพระเอกช่องผมกำลังเอาให้อยู่ เห็นไหมครับสวยครับ ไปครับไปต่อ มาอีกแล้วครับพี่น้องเห็ดกอแดง4ดอกครับ4ดอกเลย เห็ดกอแดง จิ้มขึ้นมาก่อนนะครับ นี่4ดอกเลยเห็ดกอแดงครับ ดอกกำลังปุ้มๆจุ่มๆเลย นี่4ดอกเลย เห็นไหมครับ ดอกนี้บานแล้ว นี่ทั้งหมด4ดอกครับ เห็ดกอแดง ไม่ชัดเนาะ นี่ครับ4ดอกนะครับเห็ดกอแดงครับ กำลังออกไปบานๆจุ่มๆบานๆเลยครับ ครับเห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงกขาว1ดอกเห็นไหมครับ เห็ดละโงกขาวแมงกินแล้วนี่1ดอกครับ เอาไข่มันก่อนเห็ดละโงกขาว1ดอกครับแล้วตรงนี้ก็มีเห็ดก่อแดงน้อย1ดอกครับ เห็นไหมครับเห็ดก่อแดงน้อย1ดอก งัดเอาเห็ดก่อแดงน้อยก่อน1ดอกก่อน ครับนี่เห็ดก่อแดงน้อย แล้วก็เห็ดละโงก <coughs> ขาวนี่ นะครับละโงกขาว เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับพอดีมาเจออันพี่น้องเพิ่นอยู่ไหนนะครับ อยู่กุดจับแม่นบ่ครับ
จับ
จ้าอยู่กุดจับเด้อครับ ผมไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเด้อครับ นี่เห็ดผึ้งครับให้เพื่อนเอาเห็ดผึ้งให้ผมหน่อยให้เอาเพื่อนเอาเห็ดผึ้งครับ นี่ เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
จ้า
นี่ครับตะกร้าเพื่อน
ท่านได้
โอ้กำลังหมานครับนั่นเด้ครับขอให้มันหมานนะครับ
จ้า
กอแดงหนึ่งดอกครับ สวยๆเลย เห็นไหมครับ กอแดง เริ่มอ่อนแล้วครับ วันนี้วันที่ 17 เดือน 7 ปี 2565 นะครับ มาครับเห็ดกำลังออกเยอะเลย ครับขณะนี้เป็นเวลา 8:30 นี่ดูสองคนผัวเมียเขาเนี่ยครับเห็ดโอ้ทั้งเห็ดก่อแดง เห็ดผึ้ง อยู่ในถุงครับกำลังเอาออกครับกำลังเอาออกจากในถุง
นี่ก็ดอกสวย
เห็นไหมโอ้เห็ดผึ้งเลยครับนี่เห็ดกอแดง
ดอกไม่ค่อย
นี่เห็นไหมครับกำลังงามเห็ดผึ้งวันที่ 17 ครับ เดือน 7 2565 ใครอยากรู้ปาล์มถามมาเลยครับ ทักมาถาม แต่ผมมาบอก <laughs> โอเค นี่ครับสรุปเห็ดวันนี้วันที่ 18 เดือน 7 ปี 2565 17 กรกฎาคม 2565 ขอโทษขอโทษขอโทษนี่ครับ อันนี้ของพระเอกนางเอกช่องผม นี่กำลังเอาออกเบยอยู่ ยังไม่หมดตะกร้าเลยครับ นี่ดู ใส่สองถาดสามถาดแล้ว ของพระเอกนางเอกช่อง พาไปดูของผมครับอันนี้ปึ๊บของพระเอกนางเอกช่อง นี่ครับของเจ้าของช่องวันนี้ ครับวันนี้ของเจ้าของช่องพอได้แกงอยู่ครับของเจ้าของช่อง
ไปไหน
พอได้แกงอยู่นะครับมาเบิ่งของพระเอกนางเอกช่องอีกทีวันนี้
แล้วยายแล้วกันยายแล้วกันยายแล้วกัน
เห็ดละโงก
มันเปื่อยแล้วมันถือหนามัน
เห็ดละโงก
หาเรียกมาโอ้สิบ่หยิบบ่หยิบเอามาปั๊บ
เอาครับนี่มีเห็ดผึ้งครับโลละเท่าไหร่ครับถ้าแม่พี่ออฟเห็ดผึ้งหางนกยูงโลละ200สนใจติดต่อมาเลยครับช่วงนี้ไปทุกวัน เห็นไหมครับ เห็ดผึ้งหางนกยูงอันนี้อีกพาถาดหนึ่งครับ มีเห็ดกอครับเห็ดกอแดง นี่เห็ดกอแดง
ว่า
นะครับ
เออ
โอ้โหเจ้าของช่องเล็บดำบีเลย <laughs> ไม่เห็นล้างมือ เห็ดกอแดง เห็นไหมครับ ในสรุป เห็ดผึ้งชาติ เห็ดผึ้งหางนกยูง เอาครับ สรุปวันนี้นะครับ